มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิพามากินไข่ลูกเป็ดอีกแล้ว ไข่ลูกเป็ดระยะที่สองจ้า กำลังเป็นตัว อืม พี่น้องบ้านผู้ใดอันฝนตกพายุมาเนี่ยโอ้ยอยู่บ้านนั้น ฝนตกแฮงอืม อืม น้ำนัวโอ้ อืม เห็นไหมคะ ป๊าดโตเป็นตาแซ่บแท้ จิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วตำเอง พุ้มลงไป อืม กินกับผักแพรว อืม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  อืม น้ำเนี่ยคือนัวนะ ระยะที่สองกำลังเป็นตัวอ่อนๆ ไข่ด้าน ไข่ด้าน อืม ด้านอ่อนๆ อืม เอาสดน้ำนัวน้ำนี่ สดน้ำนัวของไข่ อืม นัว ปุ้มลงไป น้ำจิ้มราด อืม ผักแพรปลูกอยู่บ้านงามๆ อืมมันเป็นอะไร บ่กินไข่ด้าน สดน้ำนี่จะบางเอา อืม เห็นไหม ระยะที่สองจะแบบนี้ ตัวอ่อนนิดๆ อันนี้คือส่วนของไข่ด้าน สมัยยังน้อยนี่มักกินเลย เขาว่าอย่าไปกินเด็กน้อยนะมันสิดื้อมันสิด่า แซ่บ